สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะชวนมาทำเค้กโยเกิร์ตแบบง่ายๆเอาไว้ทานกันในครอบครัว สูตรนี้แม่มิ้วไม่ใช้สารเสริมนะทำง่ายแล้วก็เนื้อนุ่มฟูหอมละมุนมากๆเลย ใครชอบเดี๋ยวมาทำกินด้วยกันที่สำคัญแม่มิ้วฝากนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากไปกดติดตามกดกระดิ่งช่องของแม่มิ้วกันจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ เริ่มแรกเลย เดี๋ยวเรามาแยกไข่แดงกับไข่ขาวกันก่อนเลยค่ะ วันนี้แม่มิ้วใช้ไข่เบอร์2 3 ฟองนะคะ แนะนำให้ใช้ไข่ที่ใหม่แล้วก็สดนะ จะลดเรื่องของกลิ่นคาวได้ดีนะคะ ใช้วิธีไหนในการแยกก็ได้ เวลาแยกไข่แดงกับไข่ขาวอย่าให้มีไข่แดงปนไข่ขาวจะทำให้เราตีไข่ขาวขึ้นฟูได้ยากนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากใช้ไข่แดง 3 ฟองผสมกับโยเกิร์ตรสธรรมชาติ 135 กรัม หรือว่า 1 ถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้ง วันนี้จะใช้แป้ง 2 ตัวนะ ก็จะมีแป้งเค้ก 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็แป้งข้าวโพดอีก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีกันก่อนนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็หาฝามาปิดเอาไว้พักไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปตีไข่ขาวกันต่อเลย ไข่ขาวที่เราแยกตอนแรก 3 ฟองเอาไว้ บีบน้ำมะนาวลงไป 1/2 ช้อนชาค่ะ ใครมี cream of tartar ก็ใช้ cream of tartar ได้เลยนะคะ จากนั้นใช้เครื่องตีไฟฟ้า speed 3 ตีให้ขึ้นฟองหยาบๆก่อนนะคะ ใครไม่มีเครื่องตีไฟฟ้าใช้ตะกร้อมือตีได้นะ พอขึ้นฟองหยาบๆแบบนี้นะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลย แบ่งใส่น้ำตาลทราย 3 ครั้งด้วยกัน แต่ละครั้งก็ใช้เวลาในการตีประมาณ 15 วินาทีนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องตีไฟฟ้าอย่างที่แม่มิ้วบอกไปแล้วใช้ตะกร้อมือตีได้เลยนะ แต่จะใช้เวลานานกว่าประมาณ 15-20 นาทีก็อาจจะเมื่อยแขนนิดนึง แต่ทำได้เหมือนกันนะคะ พอเราใส่น้ำตาลทรายครั้งสุดท้ายหรือว่าครั้งที่ 3 เสร็จแล้วปรับใช้สปีด 5 นะคะ ตีต่ออีกสักประมาณ 3 นาทีจนตั้งยอดอ่อนค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ ตั้งย่ออ่อนประมาณแบบนี้ จากนั้นก็ปรับใช้สปีด1ตีต่ออีกสักประมาณ1นาทีนะคะ เพื่อที่จะตักฟองอากาศออกไปก่อนค่ะ เรียบร้อยก็นำไปผสมกับแป้งส่วนแรกที่เราเตรียมเอาไว้ แบ่งไข่ขาวเป็น3ส่วน ค่อยๆผสมทีละส่วนอย่างเบามือในทิศทางเดียวกันจนเข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เนื้อที่นวลแล้วก็เนียนแบบนี้ ก็นำมาเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์วันนี้แม่มิ้วใช้ขนาด2ปอนด์นะ ใครใช้1ปอนด์ก็ได้เหมือนกัน จะได้ตัวก้อนเค้กที่สูงกว่าแบบในคลิปของแม่มิ้วนะคะ ให้รองกระดาษไขด้วยนะ สำหรับสูตรนี้นะคะ แม่มิ้วลองอบในหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วไม่ได้นะ เพราะว่า มันใช้พัดลมนะ จะทำให้หน้าแตกนะคะ แล้วก็นึ่งไม่ได้นะคะ อบบนเตาแก๊สไม่ได้เหมือนกันนะคะ ใช้ไม้นะคะ ไล่ฟองอากาศแบบนี้ กระแทกสัก 2-3 ครั้งไล่ฟองอากาศนะคะ จากนั้นก็นำไปวางบนถาดอีกทีนึง แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไป เค้กตัวนี้จะต้องรองน้ำด้วยเพื่อให้ตัวหน้าเค้กของเราเนียนนะคะ ไม่แตกนะ ให้วอร์มเตาก่อน 10 นาทีนะ ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม วางถาดล่างสุดนะคะ 140 องศาประมาณที่ 40-50 นาทีค่ะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยนะ สีกำลังสวยนะคะ ก็นำออกจากพิมพ์นะคะ แล้วก็ตักแบ่งเป็นชิ้นพร้อมทานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเนื้อเค้กโยเกิร์ตกันนะคะ นี่เลยนะ เนื้อฟูละเอียดนะคะ แล้วก็นุ่มเบานะ ถ้าใครอยากได้เนื้อที่ชุ่มชื้นกว่านี้นะคะ ให้เพิ่มโยเกิร์ตอีกสัก1เท่าตัวนะคะ ส่วนตัวแม่มิ้วชอบประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะ เนื้อฟูนุ่มสวยมากๆละมุนมากๆเลยค่ะ รสสัมผัสของวันนี้ก็คือมีรสหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ จากตัว โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ยังไงก็ลองไปทำกินกันนะคะ ใครทำได้แบบไหนก็มาเมนบอกกันแม่มิ้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ